พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ กลยุทธ์หลักของพรรคเพื่อไทย ยุทธศาสตร์และเป้าหมายที่สำคัญของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเราได้ประกาศไปตลอดเวลา นะครับประกาศผ่านสื่อทุกช่องทางนะครับ โดยเฉพาะเวทีปราศัยที่เราได้ไปพบปะกับพี่น้องประชาชน เรื่องสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องชนะเลือกตั้ง ให้ได้สสมากกว่ากึ่งหนึ่งก็คือมากกว่าสองร้อยห้าสิบคนขึ้นไปในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เพื่อให้ได้อำนาจมาจากพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง เป็นเสียงข้างมาก นะครับเป็นอำนาจจากพี่น้องประชาชนที่เกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดนะครับ เราใช้ ยุทธศาสตร์ของแลนด์สไลด์หรือชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลายนะครับ ทุกภูมิภาคทั้งประเทศ จากการที่เราทำงานอย่างหนักมานะครับจากการไปพบปะพี่น้องประชาชน สิ่งที่เราได้ดำเนินการเนี่ยเป็นที่ตอบรับนะครับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี จากการที่เราได้สำรวจตรวจสอบจากโพลสำนักต่างๆนะครับก็บ่งชี้ว่า คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยเราในยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับทั้งตัวบุคคล นะครับแล้วก็ตัวพรรคการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราใช้เป็นหลักเป็นกลยุทธ์หลักสามกลยุทธ์ที่เราใช้อยู่ก็คือหนึ่งตัวผู้สมัครนะครับ ว่าที่ผู้สมัครของเราที่มีความรู้ความสามารถมีความพร้อม เข้าใจพื้นที่เข้าถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ยิ่งกระแส การตอบรับที่ดีนะครับเราเองมีโอกาสที่จะได้พิจารณาคัดเลือก ว่าที่ผู้สมัครนะครับ ได้มากขึ้น วันนี้ก็เช่นกันครับมีว่าที่ผู้สมัครของเราที่พรรคเองมีความภาคภูมิใจ ที่ทุกท่านได้ตัดสินใจมาร่วมงานกับพรรคนะครับเพื่อจะตอบสนองต่อสิ่งที่พี่น้องประชาชนฐานะเจ้าของอำนาจประชาธิปไตยอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงมีความประสงค์และต้องการคือชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับอนาคตของลูกหลานและอนาคตของประเทศชาติบ้านเมืองที่ดี นะครับ ผมเองต้องกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับนอกจากกลยุทธ์หลักเรื่องของตัวผู้สมัครแล้วเนี่ย พรรคเพื่อไทย เป็นพรรคที่ กล้าบอกกับพี่น้องประชาชนนะครับว่านโยบาย ที่พรรคเพื่อไทยประกาศไป เป็นจุดขายที่สำคัญคือพรรคเพื่อไทยเสนอนโยบายและทำได้จริง เสนอนโยบายและทำได้จริงนะครับในผลงานที่อดีตที่ผ่านมา และความเชื่อมั่นของกระแสพี่น้องประชาชนที่เชื่อว่าเราจะทำได้จริงเนี่ยเป็นเหตุให้ความนิยมเราเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายเป็นเรื่องสำคัญครับที่ตัวผู้สมัครของเราเองว่าที่ผู้สมัครของเรา จะไปนำไปสื่อสารกับพี่น้องประชาชนในเชิงลึกนะครับเข้าถึงตัวบอกกล่าวว่าถ้าเลือกเพื่อไทย เขาจะได้อะไรเนี่ยกับชีวิตเขาเขาจะออกจากความทุกข์ยากอย่างไรนะครับเรื่องที่สามครับที่เป็นจุดแข็งเป็นกลยุทธ์หลักอีกด้านหนึ่งก็คือ ว่าที่ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเรานะครับผมเองต้องใช้คำว่าว่าที่นะครับเนื่องจากว่ายังไม่ได้ประกาศ แต่ไปทุกวิธีเนี่ยพี่น้องประชาชนช่วยประกาศชื่อให้พวกเราหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ เราเองต้องขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ช่วยเป็นเครื่องชี้วัดอย่างดีว่าคนที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเราต้องได้รับความยอมรับ จากพี่น้องประชาชน จากผลการสัมผัสในพื้นที่นะครับ ผลของโพลสำนักต่างๆกระแสนิยมก็เพิ่มขึ้น เรื่อยๆนะครับจน มากกว่าบุคคลอื่นๆเนี่ยเท่าตัวนะครับเท่าตัวอันนี้เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนครับที่ยังเห็นโอกาสและทิศทางที่จะก้าวไปในอนาคตร่วมกับพรรคเพื่อไทย ในนามพรรคเพื่อไทยในนามของพรรคนะครับต้องขอบพระคุณ โดยเฉพาะว่าที่ผู้สมัครของเรานะครับที่ท่านจะอาสาเข้ามา หลังจากนี้ก็จะสู่เข้าเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนตามตัวบทกฎหมายนะครับที่จะเข้าสู่กระบวนการการสรรหาและฟังความเห็น จากพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่คณะกรรมการบริหารเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับก่อนที่ผมหัวหน้าพรรคจะลงนามส่งแจ้งไปว่าเป็นผู้สมัครอันนี้คือขั้นตอนและกระบวนการทั้งหมด ด้วยความขอบคุณพี่น้องสื่อนะครับขอบคุณพี่น้องประชาชน โอกาสเป็นของเราครับการเลือกตั้งครั้งนี้เจ็ดพฤษภาได้เลือกตั้งแน่นอนครับ ได้เลือกตั้งแน่นอน อนาคตอยู่ที่พวกเราพรรคเพื่อไทยพร้อมนะครับที่จะทำหน้าที่ตรงนี้เพื่ออนาคตของพวกเราทุกคนครับขอบพระคุณครับ
ในประเทศเลยจากที่โพลได้ไปทำมานะคะเราเองต้องขอขอบพระคุณในกำลังใจในความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนที่เป็นผลโพลออกมาแล้วต่อไปก็คือเปลี่ยนผลโพลเหล่านั้นเป็นคะแนนเสียงค่ะให้พวกเราได้มีโอกาสทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนจริงๆในการเลือกตั้งครั้งหน้านี้ ในช่วงที่ทุกคนรอคอยนะคะมาถึงแล้วค่ะว่าสิบหกท่านนะคะสิบหกรายชื่อที่จะเป็นว่าที่ผู้สมัครสสจากทางพรรคเพื่อไทยในนะคะวันนี้ได้ เปลี่ยนที่จะอยากให้ได้มีโอกาสทำงานนะคะในระดับชาติจึงได้ตัดสินใจมาลงสสในครั้งนี้ค่ะ ต่อไปนะคะภาคอีสานนะคะเริ่มที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะดิฉันเริ่มที่นายนรากรนาเมืองรักค่ะ เคยดำรงตำแหน่งนะคะรองนายกอบจ และเลขานายกอบจนะคะและเป็นอดีตสจจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ
สสนิรันดร์นามละ
ท่านเป็นลูกชายของสสนิรันดร์นาเมืองรักนะคะสสปัจจุบันในสมัยนี้ในครั้งหน้า ท่านเป็นอดีตผู้ตรวจราชการนะคะกระทรวงพลังงานเรียกว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำงานมาโดยตลอดค่ะในชุดแรกแปดท่านนี้นะคะดิฉันขอถ่ายภาพร่วมกัน ค่ะก่อน ค่ะขอบพระคุณนะคะขอเรียนเชิญ รู้ปัญหาในพื้นที่นะคะแล้วก็มีความตั้งใจอยากที่จะผลักดันการแก้ไขปัญหาให้พื้นที่ในจังหวัดภาคใต้นั้นได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดนะคะนี่คือแปดว่าที่ผู้สมัครเพิ่มเติมของพรรคเพื่อไทยในภาคใต้ค่ะถ่ายภาพร่วมกันนะคะสักครู่และต้องเสร็จจากนี้นะคะขอเชิญอีกแปดท่านที่ประกาศไปก่อนหน้านี้นะคะถ่ายภาพร่วมกันเลยค่ะ นะคะ ได้ค่ะ ข้างหลังไม่เบียดกันนะโอเคค่ะ เดี๋ยวอิมจะนับหนึ่งถึงสามนะคะหรือ พูดเสร็จก็กำ กำ ขวากำมือขวาเขาขึ้นมาพร้อมกันนะคะเพื่อไทยแลนด์สไลด์สู้ อีกครั้งหนึ่งดังๆนะคะเพื่อไทยแลนด์สไลด์ เสียงดังฟังชัดมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
น้องประชาชน ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นอีกชุดหนึ่ง คงจะเป็นชุดเกือบสุดท้าย นะครับที่เปิดตัวว่าที่ผู้สมัคร ดังนั้นว่าที่ผู้สมัครก็จะเดินไปพบพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ แต่ว่าพรรคเนี่ยยังประกาศว่าเป็นว่าที่ หลังจากนี้ก็จะอยู่ที่พี่น้องประชาชนได้พิจารณา เราจะพิจารณาคนที่ได้เป็นผู้สมัครจริงๆก็ต่อเมื่อวันที่หัวหน้าพรรคเซ็นชื่อส่งเป็นผู้สมัคร สส ดังนั้นก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยพิจารณานะครับคนที่พรรคได้คัดเลือก หลายเขตที่ยังช้าอยู่ยังไม่ร้อยสี่ร้อยเขตแต่ว่าถือว่าเป็นส่วนใหญ่แล้วพรรคเรามีความพร้อมสูงสุดนะครับที่เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครมากที่สุดกว่าทุกๆพรรคการเมือง ที่เหลืออยู่เนี่ยบางเขตที่ช้าเพราะมีคนสมัครเยอะมาก บางเขตสิบคนแปดคนเจ็ดคน เราก็กำลังพิจารณาหาคนที่เหมาะสมเพื่อจะไปรับใช้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยอยากจะได้ให้ได้คนดีที่สุดดังนั้น ทุกคะแนนเสียงมีความหมายมีความสำคัญทางระบบบัญชีรายชื่อและสสเขตซึ่งสสเขตเหล่านี้มีความสำคัญต่อพรรคมาก เพราะท่านเหล่านี้จะเป็นคนมายกมือ ให้เราได้นายกรัฐมนตรียกมือเพื่อให้เรา ได้เป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นทุกเสียง ทุกคะแนนเสียง พี่น้องช่วยพิจารณาผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยนะครับมีความสำคัญมากในการ เลือกตั้งครั้งนี้หมายถึงการชี้ชะตาอนาคตของประเทศชาติบ้านเมือง เราจะลำบากมาแปดปีจะลำบากต่อไปหรือไม่อยู่ที่พี่น้องตัดสินใจนะครับถ้าอยากเห็นอนาคตลูกหลานบ้านเมืองให้ดีขึ้นก็กรุณาได้พิจารณาผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเรานะครับเราเคยทำได้เราทำมาแล้วเราทำเป็นแล้วเราจะทำอีกให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศมีความสุข มากยิ่งขึ้นครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณนะคะทางท่านประธานสสพรรคเพื่อไทยค่ะ
เราไม่ทำต่อนะ ไม่ได้ทำต่อนะจะทำอีก
แต่ทำเองแต่ไม่ได้ทำต่อ
<laughs> คิดใหญ่ทำเป็น